มีข่าวดีมาบอกค่ะ สวัสดีค่ะเพจสร้างเงินในอากาศค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้เพจสร้างเงินในอากาศมีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆจ้าสำหรับคนที่เปิดสร้างรายได้จากคลิปเรียวได้แล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะ คือเราไม่ต้องรอสะสมเหรียญให้ครบ100เหรียญถึงจะเบิกเงินได้อีกต่อไปแล้วจ้า ตอนนี้ Facebook ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบใหม่นะคะ แค่ 25 เหรียญก็สามารถเบิกเงินมาใช้ได้แล้วค่ะ คือเขาจะให้มีเลือก 2 อย่างนะคะ เลือก 25 เหรียญขึ้นไป หรือว่าเลือก 100 เหรียญก็ได้แล้วแต่เราสะดวก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะสำหรับ creator มือใหม่อย่างเรา เพราะบางครั้งกว่าจะสะสมเหรียญให้ครบ100เหรียญอะมันใช้เวลานานมากๆเลยเพื่อนๆ แต่ตอนนี้สบายแล้วค่ะ ชิลๆไปเลย แค่ 25 เหรียญก็สามารถเบิกเงินมาซื้อขนมได้แล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเกณฑ์แล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ เราต้องสู้กันต่อไปนะคะ อย่ายอมแพ้ เราจะสู้ไปข้างๆกันค่ะ จับมือกันไปนะคะ สู้ๆจ้า